คอร์ส Reading Booster กับพี่นุ้ยที่ We by the Brain นะคะ คอร์สนี้จะพาน้อง ๆ ไปเพิ่มคะแนนในส่วนของการอ่านสำหรับคนที่กำลังตั้งใจมุ่งมั่นจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ โดยพี่นุ้ยนะคะ จะพาไปพบกับข้อสอบนะคะ ในส่วนของการเดาศัพท์ค่ะ จะมีเทคนิคยังไงนะคะ ในการที่เราเนี่ยจะเดาความหมายของคำศัพท์ที่เราเจอจากเรื่องที่อ่านค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เทคนิคที่2เนี่ยที่แบบสำคัญมากๆเลยนั่นก็คือการทำยังไงที่เราจะทำให้ถูกต้องโดยประหยัดเวลาค่ะ น้องๆ หลายคนเนี่ยมีความผิดพลาดนั่นก็คือเลือกที่จะอ่านทั้ง passage นะคะ อ่านไปทีละประโยค อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ไม่ทันเวลา ดังนั้นนะคะ พี่นุ้ยจะเปลี่ยนความคิดและวิธีการทำงานของน้องๆ ค่ะ โดยให้น้องๆ เนี่ยมีเทคนิคในการที่จะเดาคำตอบได้อย่างมีหลักการหา keyword นะคะ แล้วก็กาคำตอบที่ถูกต้องได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ น้องๆ คนไหนที่อยากจะเพิ่มคะแนนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการอ่านต้องมาพบกับพี่นุ้ยในคอร์สนี้เลย Reading Booster ที่ We by the Brain ค่ะ